สวัสดีครับ ผมนายประเสริฐรัตน์ศรีโนทก สี่เก้า วี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องทักษะการนำเข้าสู่บทเรียน ทักษะการนำเข้าสู่บทเรียน ทำอย่างไรให้ผู้เรียนมีความรู้สึกว่าอยากเรียน อยากให้อยากรู้ในเรื่องที่ครูจะสอน เห็นความสำคัญของบทเรียน เห็นประโยชน์ของเนื้อหาสาระที่ครูจะสอน กิจกรรมการนำเข้าสู่บทเรียนคืออะไร เป็นกิจกรรมที่อยู่ตอนต้นชั่วโมงก่อนเริ่มสอน หรืออาจจะแทรกระหว่างการเปลี่ยนกิจกรรมใหม่ในกระบวนการสอนแต่ละครั้งก็ได้ กิจกรรมที่ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที เป็นกิจกรรมที่ใช้ ผู้สอนเป็นสำคัญ หรือใช้ผู้เรียนเป็นสำคัญ ปัจจัยที่ทำให้ผู้สอนนำเข้าสู่บทเรียนได้อย่างประสบความประสบประสบผลสำเร็จ ผู้สอนจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะสอนเป็นอย่างดี ผู้เรียนไม่สับสน ผู้สอนจะต้องศึกษาความรู้เดิมของผู้เรียน ผู้สอนจะต้องศึกษาระดับและวัยของผู้เรียน วิธีการนำเข้าสู่บทเรียน โดยการบรรยาย การใช้คำถาม หรือสนทนาซักถาม การเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมของผู้เรียน เช่น การทบทวนบทเรียนเก่าให้สัมพันธ์กับบทเรียนใหม่ การให้ผู้เรียนเล่าถึงประสบการณ์เดิมของผู้เรียนเกี่ยวกับเรื่องที่จะเรียน การเล่าเรื่องหรือเล่านิทาน สวัสดีครับ